วิธีตั้งค่า ติ๊กต๊อก shop นะโชว์หน้าร้านเวลาไลฟ์สดนะให้คนดูไลฟ์สดเห็น แล้วขายของได้ด้วย วิธีตั้งค่าทำอย่างไร ก่อนไปดูกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆนะที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ อ้าวมาเริ่มกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเอา TikTok Shop เราไปโชว์ตอนไลฟ์สดนะ วิธีครับคลิกเข้าไปเลยครับนะตรงนี้เลยบวกนะคลิกไปเลยครับ นะแล้วก็ไปที่นะปุ่มไลค์เห็นไหมครับนะอยู่ขวามืออันที่สองคลิกได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราไปดูตรงตั้งค่านะด้านขวามือนะตรงข้างโปรโมทเห็นไหมครับ คลิกลงมาครับ แล้วจะเห็นคำว่าธุรกิจนะเป็นรูปร้านคลิกได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกไปตรงเพิ่มสินค้า คลิกได้เลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วเราก็คลิกไปเพิ่มจากร้านค้าด้านล่างนะครับ คลิกได้เลยครับ และสินค้าที่เราเอาลงไว้แล้วมีเยอะแยะมากมายครับนะยกตัวอย่างนะเราจะอันนี้ใช่ไหมครับ เพิ่มได้เลยครับนะแล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนไปครับเลือกสินค้านะครับนะให้ตรงกับที่ใจต้องการเอาคลิกได้เลยครับ สมมุติว่าเราเลือกอันนี้เอาเลือกอันนี้นะครับนะเลือกอันนี้นะเลือกได้เลยครับนะลองดูนะครับกดเพิ่มไปนะจะเพิ่มกี่รายการก็ได้ครับนะแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะแล้วหลังจากนั้นนะเราก็ออกไปนะออกไปหน้าไลฟ์สด เมื่อกดปุ่มไลฟ์สดแล้วนะครับ เราจึงจะมาปักหมุดได้นะครับ อันนี้วิธีเพิ่มร้านก่อน เพื่อแก้ปัญหาเวลาเราไปเพิ่มนะตอนขณะไลฟ์สด หน้าจอมันจะมืดนะมันจะดับลองทำดูนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับเป็นไงบ้างครับทำง่ายไหมอย่าลืมนะ ตั้งค่าก่อนไลฟ์สดนะครับ เราจะได้โชว์หน้าร้านเราและปักหมุดได้ด้วยนะ ลองทำดูนะครับ และอย่าลืมนะครับ ช่องอาจารย์สำเริงความคิดเป็นชีวิตอีกยุทธหนึ่งนะครับ จะมีไลฟ์สดทุกวันแปดโมงตรงเป็นต้นไป แล้วก็มาแล้วก็เอากระดาษปากกามาด้วยนะยุทธนี้อาจารย์สำเริงเดอะพาวเวอร์เราจะนำความรู้เรื่อง TikTok มาเติมเต็มให้กันและกัน ครับทุกคนรวยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ